สวัสดีครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ กับปฏิบัติการชีววิทยาเรื่อง ดี เอ็น เอ นะครับ วันนี้
อย่าลืมเขียนเลขย้อนหลัง
เป็นไงได้กี่ solution แล้ว
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้เลย
ใส่แบคทีเรียไปเมื่อกี้
อันนี้เขาจะเตรียม solution ให้นะครับ
ไปเอาบีกเกอร์ที่อยู่ใน ในตะกร้าค่ะเดี๋ยวพี่แบ่ง solution ออกมาให้
อันนี้ใส่กูยัง
ใส่แล้ว
สองอยู่นู่น
ไม่เอาบีกเกอร์มาหรอ
เอ้า solution ใส่ยัง
ไม่เราหยิบบีกเกอร์มาหรอหรือว่าเอาไปวาง ไม่ได้หยิบมาเห็นมิ้งหยิบมา ไม่หยิบมิ้งมาแล้วเมื่อกี้มิ้งหยิบ ไอ้ตอนจะมาตอนแรกไม่มีอะไรเกอร์สามอัน อ๋อตอนแรก
เรียนทำตาม direction เลย สงสัยถามครูไม่เข้าใจ
ไปไปทำที่โต๊ะไหม
อย่าหลงกันนะ
เอา ใส่หน้ากากอันนี้คืออะไร อันนี้ก็ อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสอง เป็นกับโต๊ะเขาแอลของ ของเขา ต้องให้กับคนที่ยังไม่ได้ถือ อ่ะมีก็ได้มีก็ได้ มิ้งเองถือได้ไหม
อย่าเอาเข้าลึกนะคะ
แล้วก็เอาจิ้มไป
เอาออกอีกค่ะ ให้บีบก่อนแล้วค่อย
อันนี้ครับงานทดลอง
บีบข้างนอก
เติมแบคทีเรียหนึ่งมิลลิลิตรนะครับสามหลอดเติม solution
ใช่ ไม่ต้องเอาเข้าลึกขนาดนั้นค่ะ
ก็ ส่งเมทานอลนะครับ
ไม่ใช่
สังเกตโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ
ขอโทษนะคะ เราบีบก่อน แล้วจ่อเฉยๆ เอออันนี้มันปากใหญ่กว่า มีจุดเล็กกว่านี้
หลอดที่เท่าไหร่หลอดที่เท่าไหร่
อันที่หนึ่งสองใส่
เป็นเนี่ย จะใช้หลอดที่เป็นใส่ เดียว มันไม่ใส่ solution หนึ่ง solution หนึ่งอันไหนบ้าง
ฮะยัง
อะไรแค่นั้นแหละมะปาง
คนละกี่อะ อ่าน
โสคุณ
ได้สารเราไปสังเกตนะครับแล้วก็ทำตามกระบวนการที่เขาอ่าน
เทโหลดใครจะเทโหลด
ใส่ค่าไหน
ใช่ตรงนี้
ใช่ไหม
เขายังไงวะ
นั่งนะ เพราะว่าต้อง
เขาแนะนำว่าให้เอามือข้างที่ถนัดปิด
คนเราทำอะไรอยู่ครับ อธิบายได้ไหมเอ่ย
สารทดลองค่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาเฉพาะเจาะจงเลยทำอะไรเก็บสารใส่เราสังเกตอะไร
อะไร
สังเกตปฏิกิริยาอะไรครับ
สังเกตสีค่ะ
สีสังเกตสีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเพราะยังใส่สารไม่ครบค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในทำการแยกพลาสมิดค่ะ แยกพลาสมิดจากเซลล์แบคทีเรียด้วยการเอา
มองแนวเดียวกัน
โอเคครับคำตอบครับ
เราใต้ท้องมันลองค่อยๆ
มันเป็นเทคนิค
การ สกัด ดี เอ็น เอ นะครับ คนที่รับชมนะครับ